สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นมังคุดนะคะ1ชิ้น มินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็เป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสิงห์บุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นมังคุดนะคะ แล้วก็ปังเนยสดค่ะ หยดน้ำนะคะ1ชิ้น ตัวนี้จะเป็นตัวลูกเจี๊ยบนะคะ ลูกเจี๊ยบแล้วก็เป็น มินิพีชนะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องตัวชัยภูมินะคะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยมินิพีชนะคะ2ชิ้น2สีนะ อันนี้เป็นของน้องตัวสมุทรสาครนะคะ ก็ จะเป็นนี่เลยนะปังแผ่นนมนะคะ1ชิ้นค่ะ เค้กหมีนะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นไอติมเป็ดฟ้านะคะ1ชิ้นนะ อันนี้จะมีเป็นมินิพีชด้วยนะคะ1แล้วก็เป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยาค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ตัวโคนนี่นะ1ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ตัวบาวนะคะ1ชิ้น มังคุดนะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระนองค่ะ ก็จะเป็นไอติมนะคะ ไอติมเป็ดฟ้านะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็เค้กหมีนะคะ1ชิ้น แล้วก็มินิพีชนะคะอีก2ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจกล่องนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นนมนะคะ1ชิ้น มังคุดนะคะ1ชิ้น แล้วก็มินิพีชนะคะอีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะพวงกุญแจหมีนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะเป็น ไอติมโคนเป็ดฟ้านะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นพวก มินินะคะค่ะแบบใบนะ1ชุดค่ะ อย่างต่อมานะ อันนี้จะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ1ชิ้น ไอติมอันนี้ไม่ใช่นะคะนี่เป็นแก้วกาแฟคิตตี้นะคะ สีเหลืองนะ1ค่ะ เค้กเรนโบว์แพนด้านะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็น ช็อกโกแลตบาร์นะคะ1ค่ะ มังคุดนะคะอีก1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็น หยดน้ำนะคะ2ชิ้นนะ2ชิ้น2สีนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวโมนิโมนินะคะ2กล่อง กล่องนี้นะคะจะมีเป็นพวงกุญแจกล่องแล้วก็พวงกุญแจหมีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง11คนมากๆเลยนะคะ